โรคผิวหนังจากการทำงานเป็นโรคที่พบได้บ่อยในเวชปฏิบัติปฐมภูมินะครับ มาทราบส่วนประกอบของผิวหนังกันก่อนนะครับ ส่วนแรกเรียก epidermis ถัดมาชื่อ dermis นะครับ แล้วก็ subcutaneous tissue ในส่วนของเล็บเราก็มีชื่อเรียกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น proximal nail fold นะครับ lateral nail fold nail plate cuticle ส่วนขาวๆที่เห็นเราเรียก ranula ลักษณะผื่นที่เกิดขึ้นได้นะครับ จะพบลักษณะเป็น cyst bulla pustule vesicle wheal ดังตัวอย่างภาพ nodule cyst bulla macule plaque wheal vesicle pustule นะครับขึ้นอยู่กับลักษณะและก็ชนิดของของเหลวหรือสารที่อยู่ข้างในผื่นนะครับ โรคผิวหนังอักเสบก็แบ่งออกเป็นเฉียบพลันกับเรื้อรังนะครับ ส่วนมากแล้วพนักงานในสถานประกอบการมักจะพบนะครับผิวหนังอักเสบจากการสัมผัสที่เราเรียกว่า contact dermatitis นะครับ ซึ่งถ้ามีลักษณะเฉียบพลันเราก็เรียก acute นะฮะ ดังในภาพนะครับ พนักงานที่เห็นนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีลักษณะเป็นผื่นสีแดงนะครับ มีอาการคัน อาจจะมีแสบบริเวณหนังศีรษะนะครับ ถ้าเรื้อรังนะครับ ก็จะเห็นเป็นผื่นที่ลักษณะแตกต่างกันไปนะฮะ มีอยู่หลากหลายชนิดนะครับ อาจจะมีมือแห้ง นิ้วแห้ง มีลักษณะแตกนะครับ ซึ่งตรงนี้เกิดจากสารก่อการระคายเคืองที่เราเรียกว่า irritant นะครับ นะการรับสัมผัสเป็นระยะเวลานานก็จะทำให้เกิดผิวหนังอักเสบขึ้นได้นะครับ บางครั้งก็จะมีร่องมีรอยแตกนะครับทำให้การอักเสบและบาดเจ็บเป็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหากในสถานประกอบการหรือสถานที่ทำงานของพนักงานนะครับ มีสิ่งที่เรียกว่าสารก่อภูมิแพ้นะครับ หรือ allergen นะครับ เข้าไปแล้วนะครับ เข้าสู่ผิวหนังในชั้น epidermis สารก่อภูมิแพ้นะครับ ก็จะไปกระตุ้นนะครับ ให้เกิดสารก่อการระคายเคืองนะครับ หรือกลุ่ม interleukin นะครับ ไปกระตุ้นนะครับทำให้ T cell เนี่ยมีความไว หลังจากนั้นก็ปล่อยสารอักเสบเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการของ allergy นะฮะ สาเหตุหลักๆนะครับที่พนักงานพบ ปัญหาจากการทำงานของผิวหนังนะฮะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นจากพนักงานที่มีลักษณะงานที่เป็นการล้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้างด้วยน้ำเปล่า ล้างด้วยสารนะครับ นะ น้ำยาล้างจานนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ พบได้ถ้าพนักงานสัมผัสกับตัวทำละลายนะครับ เช่น พนักงานที่มีการทาสีนะฮะ มีการผสมสี มีการใช้ตัวทำละลาย นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ จากพลาสติก นะครับ อย่างเช่นพวก กาวหรือพลาสติกนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ จากอาหารนะครับ ได้ทุกชนิดนะครับ อาหารพืช อาหารสัตว์นะฮะ สิ่งสกปรกเปียกนะครับ เช่นพนักงานที่เก็บขนคัดแยกขยะนะฮะ ต้องสัมผัส สิ่งที่สกปรกและเปียกอยู่ตลอดเวลาการทำงานนะครับ หรือสัมผัสไอน้ำมันนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ พวกนี้ก็เป็นสารที่ทำให้เกิดการก่อการระคายเคืองได้ตลอดนะครับ บางครั้งนะครับ พนักงานอาจจะมาหาเราด้วยเรื่อง มีผื่นและสงสัยอาการแพ้นะครับ เช่นแพ้น้ำยาล้างจานนะครับ ตรงนี้ต้องแยกให้ดีนะครับว่าเป็น ลักษณะของอาการแพ้หรือเป็นจากการสัมผัสสารก่อการระคายเคืองนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นสารก่อการระคายเคือง นะฮะมากกว่าสารก่อภูมิแพ้นะครับ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่ทำให้พนักงานเป็นได้มากขึ้นนะครับ ก็อย่างเช่น นะฮะมีความแห้งหรือความเปียกของพื้นผิวหน้างานนะครับ พนักงานมีเหงื่อมากหรือเหงื่อน้อยนะฮะ อายุนะครับ ถ้าอายุมากขึ้นนะครับ สภาพผิวก็ไม่ค่อยดีนะครับ มี atopic predisposition นะครับ คือ ผิวหนังเนี่ยมีลักษณะแพ้ได้ง่ายนะครับ หรือมีโรคของผิวหนัง อยู่เดิมนะฮะ สำหรับสารก่อภูมิแพ้นะครับที่พบได้นะฮะ ตรงนี้เราอาจจะ search เข้าไปนะครับใน search engine นะครับ อย่างเช่น Google นะฮะ และคีย์เข้าไปว่า occupational skin allergens เราก็จะพบสารหลากหลายมากมายนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วในทางปฏิบัติเนี่ย เรามักจะไปซักประวัตินะครับ แล้วก็ค้นหาว่าพนักงานเนี่ยทำงานหรือมีความเกี่ยวข้องกับสารเคมีตัวใด หรือสารก่อภูมิแพ้ตัวใด นะครับ โดยดูจาก Material Safety Data Sheet หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า เอ็ม เอส ดี เอส นะครับ เช่นพนักงานที่สัมผัสโลหะ นะครับ โครเมียม นิกเกิล นะครับ โกล ทองนะครับ เมอร์คิวรี โคบอลต์ ก็อาจตั้งสมมติฐานได้ว่าพนักงานเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดสารก่อภูมิแพ้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสัมผัสนะครับ แล้วก็ประวัติการสัมผัสนะฮะ บางคนมีสารพวกนี้อยู่จริงในสถานที่ทำงานแต่ไม่ได้สัมผัสเลย ก็มีโอกาสได้น้อยนะครับที่จะเกิด อาการของภูมิแพ้ทางผิวหนัง ยางนะครับ พลาสติกนะครับ หลากหลายชนิด เช่น epoxy resin นะครับ สีย้อมนะครับ พืชนะฮะ พนักงานที่ทำเกี่ยวกับ การแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรนะครับ บางคนก็อาจจะแพ้ยางนะฮะ เช่น ยางสับปะรด ยางมะละกอ แพ้กาวนะครับ หรือแป้งนะฮะ แพ้สารกำจัดศัตรูพืชนะครับ แพ้สารระเหย นะครับ ซึ่งเข้าสู่ทางร่างกายโดยการสัมผัส หรือรับเข้าทางผิวหนัง ไนเตรต แก๊สเอทิลีนออกไซด์นะครับ จะเห็นได้ว่ามีสารมากมายหลายชนิดนะครับ ที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ในงานได้นะฮะ ฉะนั้น สิ่งที่ควรทำก็คือการซักประวัติโดยละเอียดในพนักงานที่มาด้วยเรื่องของ มีผื่น มีอาการคัน บริเวณแขนขาหรือลำตัว ตามผิวหนังจุดอื่นๆไรผมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พร้อมทั้งตรวจร่างกายและระบุ lesion ที่เจอนะครับ ว่าเป็นลักษณะใด เป็นซีส เป็น wheal หรือมี erythema อยู่ตามตำแหน่งไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหากเรานะครับสามารถระบุได้ครบถ้วน ก็สามารถกลับไปค้นคว้าใน นะครับ หลักฐานเอกสารทางวิชาการได้เพิ่มเติม นอกจากนั้นนะครับก็อาจจะยังสามารถส่งนะครับทำ skin patch testing นะครับหรือ pin prick testing ได้นะครับในกรณีที่พนักงานสงสัยว่าจะมีสารก่อภูมิแพ้ที่สามารถระบุชนิดได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ทดสอบนะครับว่าสามารถทดสอบ สารก่อภูมิแพ้ชนิดใดได้บ้างนะครับ ก็มีความจำเป็นที่ต้องโทรสอบถามก่อนเบื้องต้นนะครับว่า สมมุติเรามีสารที่สงสัยอยู่ในสถานที่ทำงานนะฮะ เช่นนิกเกิลนะครับ คงต้องสอบถามสถานที่ทดสอบก่อนว่า สามารถทดสอบนิกเกิลได้ไหมนะครับไม่งั้นแล้วถ้าส่งพนักงานไปก็จะทำให้เกิดการเสียเวลานะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งคือการ นะครับให้พนักงานย้ายจากแหล่งที่มีสารก่อภูมิแพ้นั้นๆ แล้วลองดูว่าอาการทางผิวหนังดีขึ้นหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบทางอ้อมนอกเหนือการใช้ตัว Patch Test หรือ Pin Prick Skin Test นะครับ สำหรับโรคทางผิวหนังคงมีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถอีเมลมาถามได้ที่ สกรีนกุล แอท จีเมล ดอท คอม ขอบคุณครับ